นานะครับ ยามแรงแรง กล้านะครับ ไถนา มาดูนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ตกตก เขียดห้อง อิหยังวะเนี่ย สายไฟตัวนี้ โอ้ มีน้ำต้วน โอ้ เปิดทางบ่นี่
มาดูฉันตกนาสิ ชอบโกงทิ้งเลยนี่แม่มันเนี่ย
เปิดแล้วบ่
เปิดแล้ว มันเปิดออกมาชุบ
บ่ลาวดำมาต้นนี้ ทุบโดนแล้ว
ดึงแยกโอ่งค่ะ อันนี้หลุดตีออก
อิหยัง อี <laughs> เฮ็ดหยัง
อันนั้นโอ่งมา
เอ้า
มันออกคอยมันบ่
มันบ่ได้ออกเด้นี่ กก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  เขาบ่ได้เปิดน้ำมัน อื้อหือ จะเปิดแล้วบัดนี้ อีก โอ้แตะอันสิ จะเปิดแล้วบ่ ออกค่อย จะผู้ใดย่างมา นี่
โฮม
เปิดแล้วบ่ น้ำสินาก้อน
ไปขอประทานมันว่าเปิดเอาโหลด เขาไปขอประทานมันนี่ว่าเปิดเอาโหลดแล้วว่าออกแล้วเด้อโอ่งกันแล้ววะ
เอา เอามานี่บ่เคย
จะจะเอามานี่บ่เจ้าวะ
เฮ้ย
ว่าน่ะเปิดให้มันสุดเลยอัปปลีว่าน่ะไอ้นั่นมัน
เออ
บ่สุดได้มันตัน
สิเปิดสุดเธอคอยนี่นะ
มันเฮานั่น มันเดี๋ยวเทตะกร้านี่เฮามันโทรเฮาจะว่านขุยแล้วเฮาตัวมันเปิดเอาได้บ่
ค่อยกว่าสิเฮามือ
เออมันจังเฮาก็สิมาเปิดเฮ็ดซะ
คุณพี่คุณพี่
อะไร
ใส่เปิด
เปิดให้มันสุดให้คุณน้องแน่เราบอกว่าเฮ้ยเปิดให้มันสุดค่อยไปขอไอ้ปลีมาเนี่ย
มัน
จักมันหมุนมันหมุนไปไหนเนี่ย
มันหมุนมาหาเฮาเลยนะฮะเราว่าเอาออกรถโอ่งนี่มึงนี่
ก็หมุนเลยซะ
มันติดโอ่งเนาะ
ก็หมุนเลย
เราบอกให้เอาออกรถโอ่งนะค่อยบอก
หมุนนี่นะเฮาเห็นแต่เขาเขาเฮ็ดนี่นะ
บอกเราว่าค่อยถามแล้วโอ่งหน่วยนี้นะ
บ่ มันมีเออมีต้องอ้อนี่นะโอ้หมุนไปนะ
มันฮอดพี่แล้วนะดีมันต้องมาพี่มันต้องเปิดชุดไปหาเจ้าหุ่นเราบอกคอยคอยว่าไอ้ปลี
งั้นถ้าเอาไปนั่นเด้เอาไปนั่นเด้
ปีด มาในนี้ก็ปิดเธอคอย ถ้าเปิดไปนะก็เปิดเธอจะอันเปิดเธอคอย
โอ้มันติ
มีเจ็กเหลวเฮาก็เมื่อเขาเอ็ดเฮาก็ไม่มาเบิ่ง
บอกก็ไปถามเรามานี่ค่อยถามว่า อันเป็นยังจะเพิ่นใจได้นำมันนี่เพิ่นบอกไปถามเราค่อยมา
อืม
มันคือบ่ออกเพราะว่าตามปกติวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ของทำบ่ ก็เลยว่าอันไอ้เต๋อนี่มึงต้องเอาโอ่งออกนี่เราบอกว่าเอาออกรถโอ่งนั่น กูไปงัดแล้วกูตกคันแทหนานี่กูจิบน
มันต้องเอานี่
แล้วว่านะตอนแรกไอ้ายสิปิดเธอเจ้าก็เจาะไปหันมันเปิดให้มันสุดไอ้ปรีเอามานี่นะ
อืม เดี๋ยวนี้เฮาบ่จักหมู่
ก็บ่ได้นั่นดอกตอนนี้เขาถามว่าโอ้ยเอานี่เอาเสียมยศอ้อนี่ค่อยถามมานี่ไอ้ปรีหรือว่าเป็นย้อนบ่ค่อยใช้น้ำ
ผมพาบังพาบังตะกร้า